สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบแปด ธันวาเอ้ยพฤศจิกายนแล้วค่ะ จะเข้าเดือนธันวาแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นปีที่ สิบสองไอเดือนที่ สิบสอง ของปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมสิมาถึงแล้วเนาะค่ะ จินตนาก็เว้าผิดเว้าถูกแล้ว อายุก็หลายขึ้นไปนำแล้วค่ะ คุณผู้ชม ปีพศใหม่ใกล้สิมาถึงเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่ทันหมานบ่ทันปังค่ะ คุณผู้ชมอยากประหยัดงบงบอยากประหยัดทุนเนาะค่ะ หันมาดูทางนี้ค่ะ คุณผู้ชมหันมาดูรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมประหยัดงบนะคะสำหรับผู้งบหน่อย หรือว่าบ่หน่อยก็อยากประหยัดกะเอ่อมาเบิ่งแนวทางของแม่สาวอุดรค่ะ คุณผู้ชม แม่สาวอุดรให้เลขดับบนล่าง ดับบนดับล่าง เลขดับคือหยังบัดนี้ค่ะ เลขดับก็คือเลขที่ไม่มาค่ะ คุณผู้ชม เลขบ่หนามาเนาะค่ะเนาะมันจะมาหรือไม่มาไม่รู้ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าที่ผ่านมาเชื่อถือได้ค่ะว่าบ่มาเนาะค่ะ ว่าบ่มาคือบ่มาเด็ดขาดค่ะ คุณผู้ชมว่าบ่มาบ่ไปดอกเนาะค่ะก็คือบ่ไปบ่มาจริงค่ะ คุณผู้ชมทั้งบนและล่างค่ะ แม่สาวอุดร ตั้งแต่จินตนาทำคลิปมาค่ะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม แปด เดือนที่ผ่านมาค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาว่าไม่มาบนก็ไม่มาค่ะ คุณผู้ชมมาเป็นคู่คู่ล่ะเลขนี้คู่นี้ไม่มาล่างนะจังสินะคะกับบ่มาอีหลีค่ะ คุณผู้ชม แม่สาวอุดรถือว่าอ่าเสื้อได้อยู่ค่ะค่ะ คุณผู้ชมบ่อยากพลาดโอกาสเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ให้คนอื่นได้เห็นนำค่ะ คุณผู้ชมว่าแนวทางเพิ่นเป็นแบบนี้อีหลีค่ะ อันนี้จินตนาบ่ได้เว้าเองค่ะ คุณผู้ชมมีหลักฐานทุกงวดเนาะค่ะเนาะอ่าจินตนาเลขที่ทำไปค่ะ คุณผู้ชมเอามาให้คุณผู้ชมดูเป็นแนวทางค่ะ จินตนาจะเก็บไว้เบิดค่ะ คุณผู้ชมเห็นตู้นั้นไหมคะนั่นนะคะ เก็บไว้แบบนั้นเลยกระดาษ เอ สี่ สองริมสามริมค่ะ คุณผู้ชมตั้งแต่ทำมาค่ะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมนะคะอ่ามีของจริงให้ดูอยู่ค่ะ คุณผู้ชมหรือว่าจะย้อนไปเบิ่งอันเก่าก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ย้อนไปดูที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่เดือนกุมภาที่จินตนาอ่าได้แนวทางมาจากเจแดงค่ะ เจแดงคนเดิม เพิ่นให้แนวทางมาฝากคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel ค่ะเพิ่นว่าอยากได้เลขอันใดก็เอาไปลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอ่าโดยเฉพาะเลขที่แม่นๆน่ะคุณผู้ชมจังค่อยสิอ่าบ่ผิดหวังว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นว่า อันคันแนวทางเขาก็อยากให้แบ่งอยากปันว่าซั่นบ่แม่นแค่แม่สาวอุดรแบ่งปันค่ะ คุณผู้ชม เจ๊แดงก็แบ่งปันมาให้เหมือนกันค่ะ จินตนากะอ่าบุญคุณเพิ่นอยู่ในใจเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะยกเอาไว้บนหัวเรานี่แหละค่ะเฮาก็นึกถึงอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะคุณครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้มีพระคุณกับเฮาค่ะ คุณผู้ชม ไม่ลบหลู่ไม่อะไรกับคุณผู้เอ่อกับผู้มีพระคุณกับเฮาเนาะค่ะก็ถือว่าจินตนากะท่านได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณค่ะแค่คิดไว้ไม่ลืมก็ถือว่า อ่าระดับหนึ่งอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จังไดแนวทางดีๆมาฝากคุณผู้ชมมีหลายแนวทางค่ะคุณผู้ชมที่จินตนายังบ่ทันได้ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ กะมีสามตัวนี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกก็บ่ได้มาลงค่ะแล้วก็เลขวิ่งเงินล้าน นะคะจินตนาก็บ่ได้เอามาลงดนแล้วค่ะคุณผู้ชมก็คือบ่ได้ อ่าเพิ่นบอกว่าไปเอามาเลยค่ะเพิ่นลงปุ๊บแล้วก็เอาน้ำก้นเพิ่นมาเนาะค่ะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะเจ๊แดงนะคะขอให้มีสุขภาพที่ดีนะคะเป็นที่น่ารักของทุกคนทั่วไปค่ะคุณผู้ชมขอให้ หามีชื่อเสียงกองดังเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ จินตนากะระลึกไว้ในใจนี่ละค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเนาะค่ะเนาะให้มีเงินมีทอง ค่าใช้จ่ายจักหน่อยเนาะค่ะมีแนวติดไม้ติดมือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ผู้มีพระคุณของเฮาก็ต้องตอบแทนบุญคุณเนาะค่ะจินตนาก็ยัง อ่าคิดอยู่ค่ะคุณผู้ชมปีใหม่นี่ขอให้หมานให้ปังหรือว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ บ่ปังขอก็ขอให้งวดนี้ปังเนาะค่ะวันที่หนึ่งธันวาคมไปเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel แนวทางเข่าหลายเซียนค่ะคุณผู้ชมนะคะ จังค่อยว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเรื่องพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมที่จินตนายังไม่ได้ลงให้ยังอีกหลายเซียนอยู่ค่ะ อีกหลายเซียนแต่คลิปนี้นะคะไปดูแนวทางของแม่สาวอุดรที่เจ๊แดงให้มาค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขดับบน ดับล่าง ค่ะดับบนก็มีน้ำกันแค่ ยี่สิบคู่ค่ะคุณผู้เอ้ยสิบคู่ค่ะคุณผู้ชม สิบคู่ค่ะบน เพิ่นกลับไปกลับมาให้พร้อมค่ะคุณผู้ชมสิบคู่บนสิบคู่ล่างค่ะ ว่าสิบ่มามันสิเป็นจังซั่นบ่กะ เบิ่งไว้ซื่อๆก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมทดไว้ในใจค่ะเป็นตัวจื้อค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวจื้อตัวทดเนาะถ้าเห็นแล้วผู้พึ่งเขามาเบิ่งใหม่ค่ะอาจจะเพิ่งเคยเห็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมหันย้อนกลับไปดูอันเก่าก็ได้ค่ะก็คือบ่มาอีหลีค่ะคุณผู้ชมนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของแม่สาวอุดรไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะรัฐบาลไทยของแม่สาวอุดรนะคะแม่สาวอุดรให้มาอุ้ยคุณผู้ชมเลย สามแปดมาล่างเนาะค่ะอ่าสามแปด งวดที่ผ่านมาออกสามแปดแล้วก็สองสองหนึ่งบนสองหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าบ่มาบนเด้อเพิ่นก็บ่ได้มีให้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ อันจินตนาก็ลืนความเพิ่นอยู่ค่ะก็ซื้ออยู่นี่ แต่ก็เลยบ่มาอีหลีค่ะคุณผู้ชมบนนี่ อันสามศูนย์นี่ไปจับลอตเตอรี่ ก็ยังไปซื้ออยู่ค่ะสี่เก้านี่แนวมักเนาะค่ะเนาะ กับบ่มาล่างอีหลีค่ะคุณผู้ชมบัดสิมามาสามแปดค่ะ เนี่ย หัวของงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนค่ะฟังนี่นะคะที่ออกมาแล้วค่ะผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็มาดูงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม แม่สาวอุดรให้ค่ะ เลขไม่มาบนก็คือดับบนค่ะคุณผู้ชมเลขเลขดับบนมีสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หกห้าห้าหก เจ็ดสี่สี่เจ็ดสองเก้าเก้าสองสามแปดแปดสามไม่มาบนนะคะคุณผู้ชมอยู่ฝั่งนี้ค่ะไม่มาบนนะคะเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางที่ได้มาจากการคำนวณเอาวิเคราะห์เอาเดาเอาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็เดาแบบว่าเดาแม่นเนาะค่ะเนาะเดาแม่นนะเอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ อันนี้บ่ได้ให้ไปซื้อเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะให้ดูนะคะใครที่ซื้อสลากกินแบ่งถ้าหวังเลขท้ายสองตัวนะคะคุณผู้ชมอย่าซื้ออันสามแปดหกเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามสองสองสามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งเก้าหกแล้วก็แปดเจ็ดอย่าซื้อถ้าหวังสองตัวล่างค่ะคุณผู้ชมสองตัวเลขท้ายรางวัลสองตัวนะคะ ให้ถ้าหวังสามตัวก็ซื้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขท้ายสามตัวมันก็เป็นไปได้นะคะเลขหน้าสามตัวก็เป็นไปได้ค่ะค่ะคุณผู้ชมกับพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบก็สนับสนุนรัฐบาลนะคะก็จะได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะค่ะรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้ายังมีเลขท้ายสามตัวได้ลุ้นอีกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองครั้งได้ลุ้นอีกแล้วก็เลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งแล้วก็ลุ้นรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมหนึ่งใบมีค่าสำหรับเราเสมอก็คือรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมไม่ให้งมงายค่ะ <coughs> ค่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะของแม่สาวอุดรค่ะขอให้คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งนะคะเห็นแนวทางขอให้มันๆปังๆเด้อค่ะคุณผู้ชมขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านค่ะ ค่ะขอให้นอนหลับฝันดีค่ะคุณผู้ชมฝันประกอบนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ